ห้าพาเท่าไหร่สี่สิบห้า
หกสิบ
อ๋ออุ๊ยอันนี้เพิ่มอีกนิดเดียว
มากินให้ดูนะคะ อืม อร่อยมากเลยค่ะ
แต่ว่าสำหรับเอ็กซ์คืออันเนี้ย
อร่อยปะ
อืม
ทำไมอ่ะ มันคืออะไรนะ
หนังหนังปลาทูน่าหนังหนังแซลมอนทอด
อ๋อนี่หนังแซลมอนทอดนะคะ
สำหรับฉันก็คือ
อืม
ไม่ค่อยถูกปาก แต่มันก็เป็นแบบ
ท็อปปิกเอ้ยอะไรกันนะ
ท็อปปิ้งแถมอะเนาะ
อ่าท็อปปิ้งแถมให้ อยู่มากุโร่นะคะ
ถั่วหายเม็ดหนึ่ง complain ได้มั้ย
ไม่ได้
<laughs>
แต่รวมๆหิว
ก็มันไม่เต็มเม็ดน่ะ
นี่มา อืม หิวข้าวมากตอนเนี้ย
ทีแรกฉันนึกว่าฉันไม่หิวจริงๆนะพอพออาหารมาวางตรงหน้าเอ้า
อืม เรากินน้อยไง
ฉันว่าฉันหิวแล้วแหละ
อร่อยมากเลยค่ะ หิวมากแล้วเนี่ย นี่เรียกว่าอะไรนะคะ
อันนี้อ่า หมึกสดด
หมึก เออหมึก
หมึกสดดองวาซาบิ
อ๋อ หมึกสดดองวาซาบินะคะ นี่มี เขาเรียกอะไรคาเวียร์ด้วยเนาะ
หมึก หมึกสดวาหมึกสดวาซาบิหรืออะไรสักอย่าง
อืม เดี๋ยวจะชิมให้ดูนะคะ นี่ค่ะ ต้องกินกับวาซาบิไหมพี่สม อืม ไข่
ไม่มันเป็นวาซาบิอยู่แล้วในนั้นน่ะ
อ๋อ อืม
อร่อยไหม
อืม อร่อยดีนะ
เหรอ
หนึบ หนึบหนับ อันนี้อะไรนะ บุระด้งนะคะ มีพวกโอโทโร่ ชูโทโร่ แซลมอนเนาะ แล้วก็มีอิกุระ ก็คือไข่ปลาแซลมอนป่ะ อิกุระป่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
อืม เนี่ยค่ะ น่ากินมาก
จิกินสิกินสิ
กินให้ดู น้องปลาไทยลูกก่อนบ่ อันนี้ก็ อูนางินะคะ ซูชิปลาไหล ชิซูชิ คิว
ห่างกันสักทาง
อะไรนะคะ
ห่างกันสักทาง สักทางที่ไม่ต้องนานแค่ไหน
เปล่า
ถ่ายยังวะถ่ายแล้ว
อืม แล้วอยู่มาคุโร่นะคะ นี่เดี๋ยวจะชิมให้ดู
เอ๊ะเห็นเขาทำกันแบบนี้อ่ะเจ้ คนญี่ปุ่นอ่ะเขาบอกว่าถ้าเอาวาซาบิลงไปจุ่มมันจะทำให้เสียรสชาติ
ใช่ อ๋อ อืม
ห้าฟ้าเท่าไหร่สี่สิบห้า
หกสิบ
อ๋ออุ๊ยอันนี้เพิ่มอีกนิดเดียว
มากินให้ดูนะคะ <chuckles> อืม อร่อยมากเลยค่ะ อืม อร่อยมากเลยอะ
เจ๊คือชอบมาก
เอามากินอันนี้กัน
ชอบมากวาซาบิคือถึงมาก
เออ ไม่มีช้อนเหรอแกนะ ต้องเอาช้อนไหมไม่ต้อง
อุ้ยปลามันชิ้นใหญ่มากเลยเจ๊
ใช่ นี่อีกละ
เราต้องขอช้อนเขานะคิดว่านะ
อืม
โทษนะคะขอช้อนหน่อย
อร่อยมาก ข้าวอยู่ข้างล่างใช่ไหม
ใช่ข้าวคือแบบน้อยแล้วก็ปลาเยอะแบบ
อืมเออ
เลิศมาก
นี่นะคะ
ขอบคุณครับ
จุกจุก มันมีปลา ปลาอะไรนะ อ่านแล้วไม่ไม่ทัน มีปลาอะไรมั่งก็ไม่รู้นะ
เจ๊ปลามันดูสดมากเลยอ่ะ
ใช่ อืม
อืม
อร่อยมาก
จัดว่าเด็ด
อืม
ขออันนี้สักนิดนึง
เออ เหมือนหิวเนาะ แรงมาก
ดี
อืม
ดีเมื่อกี้ชิมอันนี้ไปละขอแซลมอน
อร่อยมากเลยอ่ะ อืม เออ ถ้ากินไปสามคำแล้ว
ไม่กินเลยฉันแค่จะชิมให้มันเป็นปลาอย่างๆไปเฉย
อร่อยมาก อืม
ๆเนี่ยตักตักปลาหมึกใส่คือเลิศมากจริงจริง
เหรอทำไมฉันไม่ค่อยอินกับปลาหมึกวะ
ๆไม่คือเอาใส่กับข้าวอ่ะแล้วมันเลิศมาก
เหรอ
เพราะว่าปลาหมึกมันเค็ม
อืม ไข่ปลาน่ะ ฉันอินมากเลยพี่สม เนี่ยเหรอปลาหมึกเนี่ยเหรอ
อืม อืมเลิศ
แล้วใส่วาซาบิใช่ไหมจริงอันนี้ใส่หมึกสดมาด้วย
ฉันว่าก็เอาเลิศสิ
อืม
ไว้ตอนนั้นเธอก็คงจะสั่งอะไรอีกแน่เลย
ใช่ <chuckles> ชุดกูอ้วนมากเลยอ่ะ ชุดของคนท้องเลย <chuckles> ท็อปปิ้งท็อปปิ้ง อืม อร่อยมากเลยอะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ มีพวกแอลกอฮอล์ด้วย อาหารก็อร่อยมาก ลองชิมอ่ะ อันนี้ไบโอบะใช่ป่ะ
เธอก็ต้องเอาอันนี้สิ เธอก็ทำแบบนี้แล้วก็
เหรอมันก็ไม่ได้กินแบบมันนี่มันญี่ปุ่นไม่ใช่เกาหลี
เออ เอ้า
เนี่ยเหรอ
ได้
<laughs> คือก็ควรจะทำตามกันนะพวกเรานะ อยากลองกินใบไอ้นี่ดู <laughs> อืม
มันไม่อร่อย
เออไม่อร่อยอะใบแปลกๆวาซาบิแรงมาก ต้องมาตำไม่ใช่เนาะ อ๋อ <coughs>
อืม
โอเคไหม เออ
เลิศ
อาหารมาแบบไม่ต่อเนื่อง
อีเตียถามว่าสดบอคือเป็นแต่สดแท้บอกสดมากคือต้องรีวิวให้มันแบบมาให้ได้แต่มาวันหลังนะวันนี้ไม่ทันละ
ว่า อะไร อืม อืม <laughs> วันนี้กูจะอิ่มแล้ว
เออ
ค่ะ
ฉันกลัวฉันกลัวเนื้อปลาแซลมอน
อุนิมาแล้วเห็นเปล่า อุนิ
ฉันกลัวชิ้นปลาแซลมอนมากเลย
อันนี้คือฉันต้องเอาแซลมอนเหรอ แต่จะกินให้ดูนะคะ
ไม่อยากได้กินแล้วของฉันยังไม่ได้
อุ้ยขนลุกขนลุก อร่อยมาก
โอ้ยเจมาแล้
อื ม
ว ขอซุปหน่อยได้ไหมซุปยังไม่มา
อร่อยมาก อันนี้ก็มาแล้วค่ะ
เจอุน อุนนี่ฉันก็มีนิดเดียวค่ะ
เออจะให้ดู อืมค่ะมาแล้วก็อันนี้ด้วย
ชิม
อร่อย ดูนะครับ <laughs> เพื่อนสาว
กินยังไงอ่ะ
โอ้ยเพื่อนชายไม่ใช่เพื่อน
เค็มมันปูห้ามชิมอูนิฉันอูนิเธอกินแล้ว <laughs> เค็ม
อืม อืมอร่อยดีนะ
เหรอ
เค็มๆ
เธอตอแหลปะ
<laughs> มันก็อร่อยดีเค็มๆเค็มพี่สมสั่งมาแล้วกิน อันนี้ของโปรดเราเลย อืม
โอ้ย
ทำไมไม่แยกกิน โอ้พี่สม อันนี้โอตาเตะนะคะ หอยเชลล์ อืม ไม่อร่อยเหรอ
หึ
ไม่อร่อย
มันเค็มนิดนึง
อืม
แต่ถามว่าได้ไหมมันก็ได้แหละส่วนตัวเราแบบไม่เคยกินอะเนาะมันก็แบบ
อืม
โอเคอยู่แหละ
อืม
แบบไม่ปลอมอะก็คือเออมันก็โอเคแหละ
อืมอืม น่าสงสารเนาะโสมชิ้นใหญ่
เฮ้ยชิ้นน่ากลัวมากเลยอะชิ้นใหญ่แบบ
มันยังมีแซลมอนราดไข่ปลาอีกนะ
เจ๊เจ๊
อืม คาเวียร์ เออ กินเดียว คือชิ้นใหญ่มากค่ะ
หรือเราอิ่ม
เราอิ่ม โอตาเตะเราชอบ
เจ๊ คนละครึ่งนับชิ้นเลยนะ
เออเอออ่ะโอตาเตะฉันชอบ
ถ้าเธอชอบเธอไปกินเจ็ดสิบเลยนะ
<laughs> นั่นเดี๋ยวอีกจานหนึ่งนะ
เหลืออะไรอีกวะ โอ้ยทำมาก็ไข่ปลา
อืม คือมันอร่อยมากจนแต่ว่าเราอะอิ่ม
ใช่เหรอ
อืม เขาต้องทำแล้วใช่ไหมเขาต้องทำแล้ว
หืม ทำอะไร
แซลมอนราดซอสไข่ปลา อ่ะอันนี้นะ